ก็ยังฟังเสียงได้คุณผู้ฟังก็ถ้ายังติดต่อได้ก็ยังบอกเพลงได้แล้วอ้อมก็ยังเปิดได้ค่ะวันนี้ค่ะวันอังคารมีใครสักคนไปบริจาคเลือดบ้างปะพี่อั้นเราไม่ได้ไปบริจาคเลือดนะเพราะถ้าพี่อั้นไปบริจาคเลือดเราจะไม่เห็นอั้นมาอยู่ตรงนี้ ถูกปะหรือไม่แน่ถ้าเขาบริจาคเสร็จแล้วเขานั่งพักเสร็จแล้ว เขาก็มาทำงานต่อได้เพราะการบริจาคเลือดไม่ใช่ว่าทำอะไรต่อไม่ได้เพียงแต่ว่า อย่าไปออกแรงเยอะอย่าไปอยู่กลางแดดอย่าไปท้าทายว่าฮ่าฮ่าฉันแข็งแรงฉันไม่เป็นไรหรอก แค่ให้เลือดนิดเดียวเองถุงกระต้อยเดียวเองสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบไม่มีปัญหา คุณผู้ฟังคะมันมีปัญหาจริงๆเวลาที่เขาออกกฎข้อเตือนเราอะไม่ใช่คำว่าเขาห้ามนะข้อที่เขาเตือนเพราะมันมีผลจริงๆถามว่าทำไมดิฉันมั่นใจดิฉันเจอมาแล้วดิฉันไม่พูดมาเมื่อหลายสิบปีแล้วเพราะว่าถ้าพูดก็เกรงว่าตอนนั้นคนก็จะรู้สึกว่าโอ๊ย ตายแล้วการบริจาคเลือดมันอันตรายการบริจาคเลือดไม่เคยอันตรายค่ะ แต่การปฏิบัติตัวหลังบริจาคเลือดอันตรายคุณผู้ฟังคือพอบริจาคเสร็จ ก็ควรจะไปกินข้าวเติมพลังให้ตัวเองเพราะเขาจะมีให้นะน้ำเนิ้มเขามีให้ทุกอย่างเราก็ไม่ได้รีบรีบจะต้องไปทำธุระไปไปไป ไปกินอ่ะทะเลาะกับเพื่อนอีกอ้าวเถียงกันอ้าว ก็กินไม่ลงอีกอ่ะไปทำงานอ่ะไปทำงานแล้วยังไงอ่ะเจอแดดร้อนแบบอย่างวันนี้ร้อนร้อนร้อนเป็นลมปาบเย็บเข้าไปสิบกว่าเข็มฟันหักร่วงเวทีเกือบตาย คือเอาจริงๆการบริจาคเลือดไม่ใช่ปัญหาค่ะเพราะว่าอะไรก่อนที่จะบริจาคคุณผู้ฟังเราจะทราบกันอยู่แล้วว่า เขาจะต้องให้เรากรอกนู่นกรอกนี่กรอกนั่นและจริงๆบางครั้งเราจะได้ยินเรื่องของว่าเอ๊ะ ทำไมเขาต้องแบบดูแบบ ไม่โอเคหรอ กับการบริจาคที่แบบถ้าคนบริจาคอาจจะเป็นแบบเกย์หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเขาว่าเขาไม่ได้ไม่โอเคแต่บางครั้งแบบฟอร์มบางอย่างหรือการถามคำถามบางอันมันก็อาจจะรู้สึกทำให้เอะได้คืออย่างล่าสุดอ้อมดูในซีรีส์ฝรั่งอะนะคะเขาก็มีเหมือนกันว่า เอ่อจะบริจาคเลือด แต่ก็ถูกเอ๊ะเหมือนกันว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือจะบริจาคตรงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงภาวะขาดเลือดคือมันสะท้อนช่วงตอนนี้ซีรีส์ที่มันทำออกมาบางบางเรื่องเขาก็สะท้อนช่วงของโควิดผลที่ออกมา มันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะที่ขาดเลือด จริงๆของอเมริกาบางรัฐบางโรงพยาบาลก็ขาดเลือดอยู่เหมือนกันก็ต้องการให้คนไปบริจาคแล้วก็คือปัญหาคล้ายๆกันนะว่าจะถูกเอ๊ะ จะถูกเอ๊ะในเรื่องของเพศวิถีว่าแบบนู่นนี่นั่นคือบางทีบางคนมี perception ว่าแบบ เออ เขาอาจจะแบบมีโอกาสเสี่ยงนู่นนี่นั่นคือบางทีมันต้องปรับวิธีคิดใหม่นะว่าคนที่มีโอกาสเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์เนี่ยจริงๆอ่ะตัวบุคคล ไม่ใช่รสนิยมทางเพศเอาจริงต่อให้คนที่เป็นสเตรทนะจะติดโรคก็ได้ก็ต้องเยอะเพราะว่านิสัยเขาเจ้าชู้ ถูกไหมและคนที่เขาไม่สเตรท เขาเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส อะไรเนี่ย เขาก็เป็นแบบ อาจจะอ้านปกติถูกไหมสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คนจะเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้เลือดจะมี มีอะไรหรือไม่ได้อยู่ที่คนเวลามันเหมือนเราวิจารณ์อ่ะอย่าอย่าไปเหมารวมเพราะฉะนั้นนี่พอดูซีรีส์ก็เลยบอกโอ้ก็คือทุกที่มีปัญหาคล้ายๆกันเลือดที่ขาดหรือว่าการแบบ การมีโปรโตคอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือในเมื่อมันมีโปรโตคอลอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะ straight หรือไม่ straight คุณก็ต้องตรวจเขาอยู่ดีว่าเลือดที่ให้ไปคุณก็ต้องไปผ่านกรรมวิธีอยู่ดีถูกปะเพราะฉะนั้นก็ตอบรับเขาดีๆและหลังจากคือคือตอบรับที่เขาเดินมาหาอยากจะให้อะตอบรับเขาดีๆ แล้วสุดท้ายคุณก็เอาเลือดไปตรวจอยู่ดีคุณไม่ได้ข้าม skip ไอ้ ช่วงเขาเรียกว่าวิธีการขั้นตอนนั้นอะถูกไหมเขาจะได้ไม่เสียกำลังใจที่อยากจะให้ถูกปะ ก็ก็ก็นั่นคือขั้นตอนปฏิบัติส่วนหนึ่งแล้วก็เชื่อเถอะคนที่เขาจะไปให้อะเขาก็มีใจที่จะให้อ้อมเชื่อว่าส่วนหนึ่งจำนวนเยอะเลยแหละเขาซื่อสัตย์ที่จะกรอกหลายๆอย่างบางครั้งก็ต้องกรอกกระทั่งเรื่องยานะคุณผู้ฟังและมีกระทั่งเรื่องของรอยสักคุณผู้ฟังเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าการไปบริจาคเลือดอ่ะ บางคนเขาก็ มีเรื่องเขาจะถามเรื่องสักด้วยนะคือสักคิ้วเจาะหูสักลายใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคือถามว่าได้ไหมมีรอยสักเนี่ยไปบริจาคได้แต่เขามีแนวทางปฏิบัตินิดนึงค่ะคุณผู้ฟังก็รู้เอาไว้ก็ดีนะคะมันก็เป็นประโยชน์เขาบอกว่าถ้าหัตถการเหล่านี้เราทำโดยด้วยเทคนิคปลอดเชื้อที่โรงพยาบาลสามารถให้บริจาคโลหิตได้ทันทีหลังแผลหายแต่ถ้าเกิดว่าทำสถานที่อื่นๆเช่นคลินิกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะขอให้เรางดบริจาคเลือดอย่างน้อยก่อนสี่เดือนเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีอาการผิดปกติจากการติดเชื้อแล้วก็พ้นระยะบางช่วงบางอย่างโดยเฉพาะการติดเชื้อพวกไวรัสตับอักเสบหรือ เอช ไอ วี หรือไวรัสตับอักเสบจะ บี จะ ซี อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะต้องแจ้งเขาด้วยว่าอาจถ้าสักอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้เพิ่มถูกไหมเขาไม่ได้มีปัญหากับการสักของเราแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของ ภาวะการติดเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการใช้เครื่องมือหรือใดๆก็ตามอ่ะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยหรือการจะไปบริจาคก็ต้องดูว่าเฮ้ย เรางดทานยาหรือเปล่ายาอะไรบ้างที่ทานไปเขาก็จะมีให้เรากรอกด้วยนะคะคุณผู้ฟังว่าลองพิจารณาดูเขาบอกว่ายาบางชนิดเนี่ยส่งผลต่อคุณลักษณะของเลือดดังนั้นการจะบริจาคโลหิตมันจึงจะต้องมียาบางชนิดที่ควรงดก่อนบริจาคนะคะ เพราะมียาอะไรบ้างที่ควรงดเขาบอกว่ายาแก้ปวดข้อยาแอสไพริน และต้านการอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์หรือว่า เอ็นเซด นะคะควรหยุดรับประทานยาแล้วสองวันถึงจะไปบริจาคได้ยาปลูกผมบางอันนะคะก็อาจจะต้องหยุดถึงหนึ่งเดือนยาปฏิชีวนะบางอันก็อาจจะต้องหยุดถึงเจ็ดวัน หรือหายจากการติดเชื้อแล้วก็จะมียารักษาสิวไอ้พวกโรแอคคูเทนอันนี้ต้องหยุดอย่างน้อยหนึ่งเดือนส่วนยาที่ทานและบริจาคได้ยาแก้แพ้ยาลดกรดยาเบาหวานที่ไม่ใช่อินซูลินยาลดกรดยูริกยาคุมกำเนิดยาลดไขมันในเลือดแต่ใดๆทั้งหมดควรจะสอบถามแล้วก็ให้มั่นใจว่าเออ เราทานยาอะไรอยู่ช่วงไหนและครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่มันก็เป็นการดีที่สุดนะคะทั้งเป็นที่เราจะไปเป็นผู้ให้เนาะเพราะมันไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ฟัง มันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่การบริจาคเลือดอ่ะมันช่วยชีวิตคนได้จริงๆนะ อ้อมมีเพื่อนที่รอดจากการได้รับเลือดอ่ะของคนอื่น จริงๆเลยอ่ะได้แบบต่อชีวิตเขาเลยอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ เลือดหนึ่งถุงอะที่เราเห็นว่าถุงกระติ๊ดนึงอะสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบอะคุณผู้ฟังมันมันช่วยชีวิตคนได้คนหนึ่งคนตัวเบลอเบ้อเร่ออย่างเงี้ยนะ ได้เลยนะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองเพื่อที่เราจะไปให้คนอื่น ดีๆกันเถอะเนาะแล้วก็รักษาตัวเองกันให้มากๆแล้วก็อย่าประมาทนะคะว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันเสียเลือดนิดเดียวเองคุณผู้ฟังรู้ป่ะเลือดในตัวเรามีเท่าไหร่อันคิดว่าคุณฟังคิดเล่นๆนะถ้าไม่ไปเปิดหาข้อมูลอะไร คุณคิดว่าตอนนี้มีเลือดไหลอยู่ในร่างกายคุณนะกี่ลิตร
อี เอฟ เอ็ม Fandom Live.